เอามี
โดนใหญ่เลยไงพี่
มีมีมีถ่ายวีโอ มีต้องถ่ายวีโอใต้
พี่ชายพี่โอมิดนะครับ <laughs> โดนไปแล้วใหญ่ซะด้วย โดดโชว์ที โอ้โห วิ่งครับ
มันขึ้นน้ำมันจะกระโดด
อุ้ยไปไกลเลยอะพี่
บอกแล้วมันวิ่งตัวใหญ่วิ่งวิ่ง
โดนไซส์ใหญ่เลยเนี่ย
ตายแล้วกูงานนี้เป็นพัน
งานเป็นพัน
งานนี้เป็นพัน
เอ่อขอเปลี่ยนราคานะครับจากแปดร้อยเป็นพันอัพครับ พันขึ้นครับ
หรือมึงจะร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องแบ่งให้มันอัดแป๊บนึง เฮ้ยเข้านู่นแล้ว
ไปกลางบ่อนะ
ผ่านเลยบ้างเฮียเขาเพียงมาเลยไหม เนี่ยป๊อปลาบาร่ามันตัวไม่กี่บาทช่างมัน
ขาดไปเลย
แต่ปลาแม่งแพงกว่าอีกเฮีย ใหญ่แน่ๆ
ใหญ่แน่ๆเป็นพันเป็นพันตัวนี้เป็นพัน
หายแล้วไง เรียกว่าอยากจะได้เนี่ย
เดี๋ยวแบ่งสรรปันส่วนแยกเป็นสี่ท่อน
เอาไปท่อนหนึ่งพอ
ขาดเลยนะ
เดี๋ยววางเข้าไอ้นั่นนะ
เอาให้ขาดปะ
มาเอามาผลิตจะน่ากิน
เอามาดู ขาดตอนหน้าก็ได้ เฮ้ย
ออกแล้ว
ออกละ
อยากดูอ่ะมิ เดี๋ยวตัว
ถึงก็ต้องอัดแบบไอ้นี่แล้วอะทอลลิ่งอะดูดิ
เมื่อยเหรอ
ไหนอะ
นี่ฮะทอลลิ่งฮะ นี่ไม่ใช่ทะเลนะฮะ
ฮะ
นะฮะ แต่ต้องอัดแบบทอลลิ่งนะฮะไม่ไม่ไหวจริงๆ
เข้ามาแล้วครับ
คงคงคงมันไม่พอมั้งฮะสวิงที่เอามาน่ะ
<laughs> มาแล้วครับ มีเจ็ดขึ้นใช่ไหมพี่ ไม่โดดด้วยครับตัวนี้
ดูดิแรง
ไปอย่างเดียว
โดดไปแล้ว ปลาใหญ่ไม่ค่อยโดดหรอกไก่ นะ หลุดใช่ไหม เห็นไหม ไม่หลุดหรอก ครีมครีม
คิมคิม คิมคิมคิม
ครีมครีม ตั้งแต่ลูกคอกว่ะ ลูกคอกกระพง
โดดดิ จริงๆก็โดด มันจะขาวไม่ทันเลยตอนนี้
ผมครับ
แถวขึ้นเป็นพัน
ตรงนี้หลายแล้วจะไม่เห็น
พี่โอมิดเริ่มเหนื่อยแล้ว ไม่ใช่เหนื่อยตกนะ เหนื่อยตังค์
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ ยอมแล้วครับ
แรง หายท้องแล้ว ใช้ยังวิน
โอ้โห มีแปด
เพิ่มไหม
เฮ้ยเปิดนี่
ครับพี่
มืดเลยกูเว้ย ไม่ใช่เหนื่อยนะ ตายหาแล้วกู
ตายหาเลย
ตายหาแล้วกูไซส์นี้ บรรลัยแล้ว ท่านจะเห็นสีหน้าของคนที่กำลังเครียดนะฮะไม่ใช่ว่าได้ปลาใหญ่แล้วจะดีใจ
เหยื่ออะไรครับพี่
คุณร้อยแปดสิบ popper ลาพาร่าป๊อป
ลาบาล่าป๊อป
เซเว่นเซนติเมตร
โอ้โห
เอาไม่ต้องมองหรอกไม่ปล่อยหรอก มันมีสปิริตพอน้อง
โอเคครับ
รูปนึงรูปนี้หันหน้ามา หนึ่งสอง
โอเคนะพี่